โรตารี่มือสองกันนะครับอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงทำนานะครับ หลายท่านก็มองหาโรตารี่มือสองนะครับ เพื่อลดต้นทุน ในการ ทำนานะครับ <laughs> ซื้อโรตารี่ใหม่มันแพงนะครับ ก็อ่ะ สนใจก็เข้ามาดูกันนะครับอ่ะเริ่มต้นด้วยโรตารี่ยันมานะครับสองเมตรสองเมตรนะครับสองเมตรตัวนี้ขายเท่าไหร่นะครับ มี เอฟ ซี ถามมาว่ามีโลสองเมตรไหมนะครับ ยี่ห้อยันมาฟันเต็มนะครับ ฟันเต็มเลยนะครับสองเมตร ใส่รุ่นอ่า คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้า ก็ได้นะครับ ใส่ยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด สามห้าแปด นะครับอ่าหรือใส่รถยี่ห้ออื่นก็ได้ ใส่จอห์นเดียร์ก็ยังได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้ขายอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ อ่ะแล้วก็มีโลที่สภาพเท่าโรงใหม่เลยนะครับอ่าสวยกริบเท่าของใหม่เลยนะครับ สีก็เงาเงานะครับ เป็นคูโบต้า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะครับ อ่าฟันไม่สึกเหมือนกันนะครับ สภาพเท่าใหม่เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะ อ่าอันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่ะทำไมมีแต่ตัวแพงๆจังอ่ะตัวถูกนะครับอ่ะ ตัวนี้เมตรแปดสิบนะครับอ่าเป็นยี่ห้อยันมานะอ่าหรือบางท่านก็เรียกว่ายี่ห้อโชคชัยนะครับ โชคชัย ตัวนี้ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่าสภาพก็จะกลางๆนะครับ ฟันยังเหลืออยู่นะ ฟันยังเหลืออยู่พอประมาณนะครับ มีแหลมมั่งนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่าห้องเกียร์ไม่เคยรื้อห้องโซ่อ่ายังแห้งอยู่ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ อ่ะต่อด้วย อ่า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า นะครับ มีสองตัวนะครับสองตัวอ่ะอันนี้ราคาพอได้นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็สภาพกลางๆนะอ่าสภาพกลางๆ ห้องเกียร์ไม่เคยรื้อห้องโซ่ไม่เคยรื้อเหมือนกัน นะครับอ่าสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะมาต่อด้วยของใหม่ปรับราคาอ่ามือสองก็ราคาก็เร้าใจอยู่ แต่ของใหม่เราปรับราคาแจ้งราคาของใหม่ดีกว่า อ่ะเริ่มต้นด้วยตัวที่ถูกที่สุดในร้านนะครับอ่ะจัดโปรโมชั่นนะครับ นี่เลยนะครับ ขนาดเมตรหกห้านะครับ เมตรหกห้า อ่าจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับอ่ะเป็นยี่ห้อสยามอิมพลีเมนต์นะครับ ขายราคาทุนเลยนะครับ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ อ่าแล้วก็เมตรแปดห้านะครับ ก็อ่าขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ ขายราคาทุนเลยนะ ไม่ได้บวกกำลงกำไรนะครับ สี่หมื่นสามพัน ห้าหมื่นสองพัน นะครับอ่าแล้วก็เป็นยี่ห้อนาซานะครับสองเมตรยี่สิบนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสองเมตรยี่สิบ หกหมื่นห้าพัน บาทนะ เออใครสนใจอยากได้นะครับ ใครสนใจ ก็เข้ามาอุดหนุนได้นะครับ อ่าแล้วก็เมตรแปดห้านะครับ ก็ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็มีโรตารี่ประมาณนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นสุดๆ ก็ยี่ห้อสยามอิมพลีเมนต์นาซาก็ราคาก็ถือว่าดีนะครับอ่ะแล้วก็ อ่ามือสองนะครับมีอยู่แค่ห้าตัวนะครับเป็นช่วงทำนานะครับของก็จะขาดขาดนะครับ อ่าปีนี้เศรษฐกิจก็ ซบเซานะครับซบเซา อ่าใครอยากได้อะไรก็ทักเข้ามานะครับยังสนใจรถไถก็ทักเข้ามานะครับยังมีให้เลือกเหมือนเดิมมีทั้งรถไถแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงอ่าแล้วก็โรตารี่นะครับอ่าสนใจก็ทักเข้ามานะครับสวัสดีครับ